จากข่าวนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องที่ตอนนี้เราตกใจกันเยอะมากในสังคมไทยจริงๆก็สังคมทั่วโลกเนาะบางทีแบบว่ามี ผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยเอาถ่ายคลิปลูกเอาไปเกี่ยวกับเอาไปขายต่อหรืออะไรที่มันเป็นแบบ เสี่ยงต่อการอนาจารหรือภาพเรื่องเป็นการละเมิดเด็กอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคนดูข่าวแล้วคงช็อกมากนะครับทีนี้ หลักการสำคัญตอนนี้หมอคิดว่าหลายคนคงกังวลเยอะอันนี้หมอคิดว่ามันเป็นจุดที่เราคงจะต้องถือว่าตั้งสติแล้วก็ต้องบอกมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนไปว่าเรื่องนี้มันไม่ควรมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหรือล้อเล่นนะครับ บางคนบอกว่าถ้ามันเป็นแบบถ่ายไว้เก็บไว้ดูเฉยๆถ่ายแบบบางทีไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันอาจจะเป็นภาพที่อาจจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรือว่าอาจจะดูแบบล่อแหลมอย่างเงี้ยบางทีคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกพ่อแม่ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพวกนี้ก็ไม่ควรเนาะจริงๆเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปหรือถ้ามัน เด็กเห็นเขาเด็กรู้สึกเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันคุกคามหรือเขาอาจเกิดความอายหรือถ้ามันหลุดไปในโลกดิจิตอลเงี้ยมันไปก่อไปมันก็เป็น digital footprint ซึ่งมันก็จะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตระยะยาวแล้วมันควบคุมไม่ได้นะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องถ่ายไว้ดูเล่นทั้งสิ้นเรื่องนี้มันไม่ควรดูเล่นนะครับแล้วก็ สำคัญคือพ่อแม่อาจจะต้องสอนเด็กเลยว่าจริงๆในกรณีที่ มีใครจะก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติโยมเป็น ครูเป็นเพื่อนเป็นใครก็ตามผู้ใหญ่คนไหนก็ตามเนี่ยมาบอกว่าจะขอถ่ายรูปในรูปภาพที่มันดูล่อแหลมมีถ่ายเรือนร่างสรีระอาจ จะต้อง ดูแล้วมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าน้อยชิ้นอะไรก็ตามพวกนี้ต้องกล้าที่จะปฏิเสธนะครับแล้วก็อย่าไปกลัวกันความกรรมที่เขาจะ ล่อลวงนะครับถ้าเกิดมีอย่างนี้ต้องปฏิเสธแล้วก็ต้องรีบแจ้งผู้ใหญ่ต้องเอาความปลอดภัยมาก่อนบางทีบางคนอาจจะมีการข่มขู่ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นอย่างจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือให้รีบบอกพ่อแม่ให้พ่อแม่หรือให้ครูเนี่ยเป็น ที่พึ่งเป็นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กนะครับให้เกิดเขารู้สึกความมั่นใจและภูมิใจในตัวเขาเองแล้วก็รู้จักที่ปฏิเสธให้ได้แล้วก็มองว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น